สำหรับไข่ขาว 1 ฟองค่ะจะให้โปรตีนอยู่ที่ 3.5 กรัมนะคะ ในตัวของไข่ขาวผงกับไข่ขาวอัดเม็ดอันนี้ก็ไม่ควรที่จะทานเลยนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ ไข่ขาว 1 ฟองให้โปรตีนกี่กรัมนะคะ และถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยโรคไตแล้วนะคะ เราจะต้องทานไข่ขาวได้วันละกี่ฟองนะคะ วันนี้ก็มีวิธีการคำนวณง่ายๆมาฝากนะคะสำหรับไข่ขาวค่ะ ไข่ขาว 1 ฟองนะคะ ไข่ขาว 1 ฟองที่แนะนำให้ผู้ป่วยโรคไตทานนะคะ นั่นก็เป็นเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 ก็ได้นะคะ สลับกันไปนะคะสำหรับไข่ขาว 1 ฟองค่ะ จะให้โปรตีนอยู่ที่ 3.5 กรัมนะคะ 3.5 กรัมค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทานไข่ขาวจนเบื่อแล้วเราอยากไปทานอย่างอื่นล่ะเราจะแลกเปลี่ยนได้อย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถทานไข่ขาวได้นะคะ และเราไม่อยากทานไข่ขาวค่ะ เราไปเลือกทานเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาดิบนะคะ เนื้อปลาดิบ 20 กรัมค่ะ เทียบเท่ากับไข่ขาว 1 ฟองนะคะ เนื้อปลาดิบ 20 กรัมนะคะ เทียบเท่ากับไข่ขาว 1 ฟอง หรือว่าถ้าเป็นปลาทูสดนะคะ ก็ครึ่งตัวเล็กๆนะคะ หรือว่าแกะแต่เนื้อก็ได้นะคะ ไปชั่งน้ำหนักอยู่ที่ 20 กรัม เราก็จะได้แลกเปลี่ยนแทนไข่ขาวได้ 1 ฟองนะคะ หรือว่าเนื้อกุ้งเช่นกันค่ะ เนื้อกุ้งนะคะก็ 20 กรัมเหมือนกันนะคะ ก็เทียบเท่ากับไข่ขาว 1 ฟองนะคะ และถัดไปนั่นก็คือเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ 20 กรัมนะคะ เนื้อไก่ล้วนที่ไม่ติดหนังนะคะ 20 กรัมก็เทียบเท่ากับไข่ขาว 1 ฟองค่ะ ถ้าเราไม่อยากทานไข่ขาวนะคะ เราก็เลือกเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ เนื้อปลา เนื้อกุ้งก็ได้นะคะสำหรับเนื้อหมูนะคะ อันนี้ไม่ควรทานนะคะ เพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยจะเป็นเนื้อสัตว์สีแดงนะคะ เมื่อทานเข้าไปแล้วไตจะทำงานหนักทำให้ค่าครีเอตินินสูงแล้วก็มีของเสียเยอะมากกว่าการที่เราจะไปทานไข่ขาวเนื้อปลาหรือเนื้อไก่ที่เป็นเนื้อสัตว์สีขาวแบบนี้ดีกว่านะคะ เราก็แลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 เรายังจำกัดปริมาณการทานโปรตีนนะคะ เราก็เลือกทานเป็นไข่ขาวเป็นฟองนะคะ เบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 ก็ได้สลับกันนะคะ หรือว่าไข่ขาวหลอดแบบนี้นะคะ ที่เราจะต้องดูด้วยนะคะว่า 1 หลอดให้โปรตีนเท่าไหร่ แล้วเราก็มาแบ่งสรรปันส่วนให้เพียงพอให้เหมาะสมกับที่เราต้องการต่อวันนะคะ หรือว่าจะเป็นไข่ขาวพาสเจอไรส์ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่เราต้องตวงให้ได้นะคะว่าน้ำหนักของไข่ขาวพาสเจอไรส์เนี่ยเท่าไหร่เทียบเท่ากับไข่ขาวสด 1 ฟองนะคะ ที่ให้โปรตีน 3.5 กรัมนะคะ เราก็ต้องคำนวณออกมาค่ะ แต่ในส่วนของพวก ไข่ขาวผงหรือไข่ขาวเม็ดนะคะ ที่เราเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 เราจำกัดปริมาณโปรตีนยังไม่สูงนะคะ เราไม่ต้องทานเยอะในตัวของไข่ขาวผงกับไข่ขาวอัดเม็ดอันนี้ก็ไม่ควรที่จะทานเลยนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ หลายๆท่านก็บอกว่าแล้วเราจะทานไข่ขาววันละกี่ฟองนะคะ ที่มันจะเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตที่เราดูแลอยู่หรือว่าตัวเราเองนะคะ เราก็ต้องคำนวณหานะคะ อันดับแรกเลยเราต้องคำนวณหาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมค่ะ หรือน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็นนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายใช้ส่วนสูงลบ100ค่ะ ผู้หญิงใช้ส่วนสูงลบด้วย105นะคะ เคสตัวอย่างไปค่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ ไตระยะที่ 4 สูง 157 เซนติเมตรนะคะ เราใช้สูตรนี้เลยนะคะ นั่นคือผู้หญิงส่วนสูงลบ105นะคะ หาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมค่ะ157ลบ105ได้52นะคะนั่นก็คือน้ำหนักตัวที่เหมาะสม52กิโลกรัมนะคะเราก็มาดูเทียบตารางตัวนี้เลยค่ะเป็นตารางที่มาจากสมาคมโรคไตนะคะ ก็เป็นแผ่นพับตัวนี้นะคะถ้าเกิดท่านใดที่อยากได้ก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะที่ไลน์ @aomsarinee นะคะและตรงนี้เขาก็มีตารางให้นะคะว่าเราจะต้องทานไข่ได้วันละกี่ฟองค่ะยกตัวอย่างเช่นเราคำนวณแล้วน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของเรา52กิโลกรัมนะคะเรามาดูเลยค่ะว่า52กิโลกรัมตกอยู่ในช่องนี้นะคะช่วง 50-54 กิโลกรัมโปรตีนรวมค่ะที่เราควรทานต่อวันไข่ขาวก็คือโปรตีนนะคะโปรตีนรวมที่เราควรทานต่อวันอยู่ที่33กรัมนะคะเรามาดูช่องแรกเลยค่ะนั่นก็คือเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไข่นะคะไข่เราสามารถทานได้5ฟองต่อวันค่ะถ้าเราทานไข่อย่างเดียวนะคะเราทานได้5ฟองต่อวันเบอร์1หรือเบอร์2ก็ได้สลับกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากทานไข่แล้วล่ะเราอยากสลับไปทานอย่างอื่นนะคะเราก็สามารถแลกเปลี่ยนได้เลยค่ะเราสามารถทานไข่ได้5ฟองจากตารางเมื่อสักครู่นะคะเราไม่อยากทานไข่เราแลกไปเป็นเนื้อปลา1ช้อนก็คือเนื้อปลาดิบ20กรัมนะคะหรือว่าเนื้อไก่1ช้อน20กรัมแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือถ้าเกิดว่าเราไปทานเนื้อปลา1ช้อน20กรัมก็ตัดไป1นะคะก็ไปทานเนื้อปลา1ช้อน20กรัมไปทานเนื้อไก่1ช้อน20กรัมนะคะก็ลดไปก็จะเหลือโควต้าทานไข่ขาวได้อีก3ฟองเท่านั้นนะคะเราแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ได้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะทานไข่5ฟองแล้วเราไปทานเนื้อปลาอีก1ช้อนเนื้อไก่อีก1ช้อนก็แสดงว่ารวมแล้วเนี่ยได้7ช้อนกินข้าวต่อวันนั่นก็เกินไปแล้วนะคะเพราะว่าในตารางของเราเนี่ยสามารถทานได้แค่5ช้อนต่อวันนะคะถ้าเกิดว่าเราจะทานไข่อย่างเดียวก็คือ5ช้อนแต่ถ้าเราจะทานเนื้อปลาเราก็ต้องตัดไปด้วยนะคะถ้าทานเนื้อปลา1ช้อนก็ตัดออกไปทานเนื้อไก่1ช้อนก็ตัดออกไปก็เหลือไข่แค่3ฟองต่อวันเท่านั้นนะคะเราต้องไปคำนวณดูนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องการโปรตีนไม่เท่ากันเพราะว่าส่วนสูงไม่เท่ากันเพศไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็คำนวณแล้วก็หาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมมาดูช่วงแถบสีเหลืองตรงด้านบนแล้วก็จัดปริมาณโปรตีนของตัวเองได้เลยสำหรับท่านใดนะคะที่คำนวณแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าอยากจะให้แนะนำเพิ่มเติมนะคะก็สามารถ add ไลน์มาที่ LINE @aomsarinee ได้เลยนะคะเดี๋ยวอ้อมแนะนำให้และก็ดูแลผลเลือดให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ตอบคำถามไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งถัดไปสวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ที่ LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีค่ะ